สวัสดีค่ะทุกคน Happy New Year ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะทุกคน ก็วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะคะ วันนี้เอจะมาแนะนำโรงเรียนที่สำหรับเรียนพยาบาลในเบลเยียมนะคะ ก็อันนี้เฉพาะฝั่งภาษาดัชนะคะ ฝั่งฟลานเดอร์แลนด์นะคะเพื่อนๆ เอก็เคยพูดไว้นานแล้วแหละว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับสถานที่เรียนสำหรับพยาบาลนะคะ ก็วันนี้ได้ฤกษ์ ที่จริงว่าจะทำนานแล้วค่ะ เขียนไว้ตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่ามันยังไม่มีเวลาทำสักทีวันนี้ก็ได้โอกาสทำนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเอจะเขียนเป็นแนบแนบมานะคะ แนบมาในวิดีโอนะคะ จะได้ไม่ต้องพูดแบบอาจจะพูดผิดๆถูกๆเวลาพูดชื่อโรงเรียนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเขียนมาเขียนแนบมานะทุกคนจะได้อ่านแล้วก็ไปค้นในอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็เอ่อส่วนมากที่นี่ก็จะเรียนสามปี มีทั้งสามปีแล้วก็สี่ปีนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆคนไหนอยากเรียนแบบไหนนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปค้นดูนะคะ เดี๋ยวเอแนบมาด้วยนะคะ ก็จะมีหลายหลายที่สำหรับให้เรียนนะคะ ก็เลือกใกล้ๆบ้านเอานะคะเพื่อนๆ ก็วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ